สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ ในช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะขอรับ วัตถุมงคลที่จะนำมาแกะกล่องในวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่ ของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงนะขอรับผมก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยนะครับไปร่วมสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถ วัดท่าซุง นะครับซึ่งจะนำไปถวาย แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับพร้อมกับคณะพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงนะครับในงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านู้นนะครับ พ่อพราหมณ์เองก็เลยได้ไปนิมนต์อัญเชิญอาราธนา พระเครื่องนะครับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับวัดท่าซุงมา ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายที่มีความเคารพที่มีความเชื่อถือที่มีความศรัทธาในพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์นะครับได้มาเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับโดยรายได้ที่พ่อพราหมณ์บวกไปจากราคาต้นทุนนั้นครึ่งหนึ่งทันทีก็คือหักเข้ากองบุญทันทีนะครับก็เป็นกองบุญ ปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงกับกองบุญ ทุกๆกองบุญที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมกันทำในทุกๆวันนะครับที่พ่อพราหมณ์ไลฟ์นะครับก็ไปดูได้นะฮะเวลาประมาณสองทุ่มนะครับไปพบกับพ่อพราหมณ์ไลฟ์นะจะแจ้งรายการข่าวสารการบุญที่นั่นนะครับผม นะทำเพื่อการบุญการกุศลนะครับผม นะถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้ครับพระเครื่องในวันนี้ก็ ส่วน เป็นเป็นพระเครื่องที่มาตามมาเรียกว่ามาตามใบสั่งจอง <laughs> พี่ๆน้องๆเพื่อนๆต้องการต้องการมาครับผมพ่อพราหมณ์ก็เลยทำตาม ใบสั่งจองทำตามออเดอร์นะครับเพราะพระเครื่องบางรุ่นเนี่ย อาจจะมีราคา นิดนึงนะฮะซึ่งพ่อพราหมณ์เองก็ไม่มีทุนมากมายขนาดนั้นนะครับก็เลยบางทีก็ต้องขอเงินจาก ต้องต้องขอปัจจัยจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อที่จะไปบูชามานั่นเองนะครับผม <laughs> วันนี้มาก็คือพระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองนะครับผมแล้วก็พระคำข้าว ฮะ รุ่นสองปิดทองนะครับผมแล้วก็พระคำข้าวรุ่นสองนะฮะธรรมดานะครับไม่ปิดทองนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเอามาให้ดูพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะฮะ นี่ฮะผม โอ้เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าพระพระหางหมากและพระคำข้าวนี่เป็นตำนานของพระวัดท่าซุงนะฮะนี่นะฮะพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับผมปิดทองนะฮะตอนนี้จำนวนที่วัดเหลือน้อยมากแล้วนะครับใกล้จะหมดเต็มทีนะครับผม แล้วก็ พระหางหมากเนี่ยทำมาจากคำหมากหรือว่าหางหมากของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านต้องเก็บคำหมากเก็บหางหมากเอาไว้หลายเดือนกว่าจะครบนะฮะซึ่งทุกๆขั้นตอนเนี่ยองค์สมเด็จพระองค์ปัจจุบันท่าน กำกับไว้ในทุกขั้นตอนนะครับผมแล้วพุทธาภิเษกเอ่อพระหางหมากเนี่ยเป็นพระพระหางหมากเนี่ยเป็นพระที่ ป้องกันในเรื่องของสารกัมมันตภาพรังสีอันนี้ฮะเป็นพระดีในเรื่องของการเจรจาค้าขายนะครับผมส่วนพระคำข้าวนะฮะเป็นพระที่ พ่อเจ้าประคุณหลวงพ่อท่านสร้างมาจากคำข้าวของหลวงพ่อท่านนะฮะคำข้าวเนี่ยก็คือต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลังนะฮะแล้วเวลาจะฉันข้าวเนี่ยต้องเก็บเอา ข้าวที่รู้สึกว่ามันมีรสอร่อยนะฮะก็คือเป็นอานุภาพของคุณพระพุทธเจ้าท่านท่านต้องการให้เก็บคำคำนี้ไว้นะฮะต้องเก็บไว้วันละคำวันละคำวันละคำใช้เวลาเก็บหลายเดือนนะกว่าที่จะครบพอครบแล้วสมเด็จพระองค์ปัจจุบันก็เลยบอกว่าครบแล้วนะฮะแล้วก็ไปป่นนะไปป่นเป็นผง นะฮะไปป่นเป็นผงแล้วก็ทำเป็นผงฮะซึ่งเป็นผงหลักๆก็คือผงปัทมังผงมหาราชผงอิทิเจผงพุทธคุณผงตรีนิสิงเหนะฮะห้าผงเนี่ยก็คือจะต้องทำให้ คำข้าว หรือว่าหางหมากนี่มีชีวิตนะฮะประมาณอย่างนั้นนะฮะเป็นผงทั้งทั้งห้าผงนี่นะฮะมีจิตวิญญาณมีวิญญาณธาตุแห่งความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมวันพุทธาภิเษกเนี่ยหลวงพ่อ คำข้าวเนี่ยนะครับพุทธาภิเษกเอ่อเมื่อวันที่ สิบ ยี่สิบเก้าธันวานะฮะยี่สิบเก้าธันวาปีสามสามนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดพฤษภานะฮะปี สาม เอ่อปีสามสี่นะครับผมนะฮะพระคำหมากก็พุทธาภิเษกนะฮะสองวาระด้วยกันก็คือสิบเจ็ดพฤษภาสามสี่แล้วก็ วันที่ วันที่ สามกรกฎาคมปีสามห้านะครับผมนี่นะฮะเข้าสองวาระนะครับผมดังนั้นเรื่องของความขลังความศักดิ์สิทธิ์นี่เลอเลิศประเสริฐศรีอย่างแน่นอนนะครับ กันสารกัมมันตภาพรังสีกันนิวเคลียร์กันนิวตรอนกันภัยสงครามนะฮะพระคำข้าวเป็นพระมหาลาภนะครับ พุทธคุณไม่มีประมาณนะครับดังนั้นพระของหลวงพ่อวัดท่าซุงเนี่ยเป็นพระที่กันสารกัมมันตภาพรังสีได้ นะครับแล้วพระมหาโชคมหาลาภนะครับปกป้องคุ้มครองเราให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ จะมีใบไปให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะวิธีอาราธนาพระนะครับผมวิธีอาราธนาพระก็จะมีไปให้ด้วยนะครับกับองค์พระนี่นะครับผมถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะที่อยากจะนิมนต์ นะอัญเชิญหรืออาราธนาก็ แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะครับเป็นราคาบุญครับผมนะเป็นราคาบุญนะฮะ ที่เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับ ตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผม สวัสดีครับ